สวัสดีครับ อยู่กับรายการเอ้ยอยู่กับช่องโทษทีอยู่กับช่องฮะกับรายการใหม่ของเราฮะนี่อะไรวะโดยในวันนี้ผมให้เพื่อนเนี่ยเอาของมา แล้วก็ มาโชว์กัน ก็เดี๋ยวคิดเป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน
แล้วกูก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาด้วยกูเอาของที่มันมาจาก
สมแล้วเป็นมึง
ในรถในรถเนี่ยแหละกูไปทำงาน
สมแล้วเป็นมึงก็เดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้ออกกันว่าใครเป็นคนเอาของออกมาก่อน
อ่าโอเคป่ะ
คุณหนักว่ะ
มา
หนัก หนักด้วย
คุณหนักจัดเฮ้ย
เออไม่เป็นไร นานๆเลยเพื่อน
ใจเลย
มาใครออกเอาก่อนนะ
เอากำแบง่ายๆดูง่ายดีกำกับแบ
ออก
โอเค
ออกเออออก
กำ
ออกออกออกถ้าออกนี่คือ
กำแบบ
ออกก่อนเลย
ออกเอาเล่นก่อนเลย
ตัวน้อยอ่ะ
เออออกตัว
เออ
ออกก่อนเลย
แรก
กำแบนะกำ
กำ แบ
แบ อ่า เดี๋ยวพี่บูมเป็นคนเปิดก่อน
วนวนขวาวนขวาตัวนี้
อ่าวนขวาวนขวา
วนขวาขวาเลยจบ
อ่าโอเค
โอเคจบที่กู
อ่าได้เดี๋ยวเตรียมของกัน
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เริ่ม
แล้วหลับตาพวกมึงหลับตาเฮ้ยอมน้ำก่อนอมน้ำก่อน
อ่า อ่าหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเอออมน้ำก่อน
อมน้ำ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 อ่าแก้ววางครับเพื่อนๆ หลับตาครับหลับตาหลับตาได้เวลาหลับตาแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้โชว์อะไรเลยไอ้สัตว์แต่เย็นดิ คือคือนี่มึงขำอะไร บอกดีๆกูคุยไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย ฮะ อะไรนะ
ไอ้สัตว์เร็วๆไอ้เหี้ย
พี่พูดดีๆตั้งแต่แรกก็ไม่เป็นไรนะไอ้สัตว์
ไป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 
เอาเลยเอาเลยไหม
อืม
เอาเลยนะ
อืม
หลับตาที่เหี้ย
อืม
หลับตาแล้วนะโอเค
อืม
เหี้ยกูว่าคือถ้าเอาออกมาปุ๊บอะ พวกพวกมึงอะ นิสัยอย่างพวกมึงนะไม่ขำพวกมึงก็พ่นไอ้เหี้ย หัวเราะคุยเลยวะ เอา เอาไปสามสองหนึ่งลืมตา
ชอบอะไรเหี้ยอะไรวะ
ไม่ มึงพ่นเลย ไม่เวลาจะพ่นทีหลังอะหันหน้าหันหน้า
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะ
เย็นแม่ กูมันเพี้ยอะไรเนี่ยมึงตั้งใจหันมาหากู
มึงพูดว่าอะไร
เออ
มึงพูดว่าอะไร
มึงขำมึงพูด
มึงพูดว่าอะไร
กูบอกให้พ่นเลย
แล้วมึงบอกว่าไง
มึงหันมาทำไม
เอาไปว่ามาทำไมเป็นกู
เฮ้ยมึงต้องมึงต้องหลับตาด้วย
อ่าอ่าไอ้เหี้ยนี่แหละ
น้ำอบ
น้ำอบเชยมาจากไหน
แบบนี้ด้วย
คนที่อะไรผมน้ำอบไปในรถ
น้ำหอมมึงเหรอ
ไม่เหี้ยน้ำหอมมันเอาไม่อยู่รุ่นนี้
อ๋อตัวกินกินตัวแรง
กินตัวแรง
ตัวสาวไม่หลง
ออกแนวสกปรก
ไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่หรอกฝนแม่งรั่ววะ
กูว่ามันน่าจะหลังคาบ้าน
เหี้ยแล้วแล้วคือไม่เหมือนเหมือนฝนมีกากไอ้สัส เหมือนมีน้ำค้างไอ้เหี้ยมันเนี่ย
เออได้ตัวอะไรไม่เคลือบมา
เฮ้ยฝั่งนี้ของใครเนี่ยของมึงปะเนี่ย
เออกูแปรงฟันแล้วเมื่อกี้
เอาไปว่าที่นี่ไปไกลๆมึงอะไม่ต้องขำไงมึงขำแล้วพ่นในนี้เลยเพื่อน
เป็นคนพูด
กลัวโดนไม้ไง
เออมันเปียกได้ไม่เป็นไรหรอก
เป็นคนพูดเองว่าให้พ่นเลยพอกูพ่นก็โวยวาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาอะไรเป็นตากูตาไปตากูอ่าเดี๋ยวพวกมึงหลับตาไว้อ่ะอมน้ำอมน้ำอมอมอมมึงอมยังไอ้พี่เดชเจอ อมยัง
โอ้
เนื้อกล้าไม่ออกเดี๋ยวกูขึ้นยังไง
ไอ้เหี้ยมึงทำที่เราได้
ไอ้สัตว์ งั้นทำดิทำดิภาพหรอก
โอ้
อ่ะแป๊บนึง เอาลืมตาไอ้ยี่ผมลืมเอาลืมตามาเพื่อน
อืม อืม
ได้เหรอ
อืม
ได้
โอ้ โห
ดูเชื่อ ดูเชื่อ ไม่ไหวก็พ่นมาเพื่อนไม่ใช่กูไอ้เหี้ยเหลือก็ได้
รอดรอดรอด
เราเรานี่รอเรานี่ไม่มีแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันก็รอดไอ้สัตว์
แม่งพ่นกู
กูตั้งใจ
ยังได้ยังได้
ไปเยอะไปเลยอ่ะเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาพี่อ่ะ
สาม สองหนึ่ง
ใจ
ไม่มีอะไรอาหารหมา
พกมาทำไมเนี่ย
คือ พอเห็นปุ๊บอะคุณนึกถึงตอนมห้าใครไม่แดกอาหารหมาในห้อง
ปห้าเลยเหรอ
เออตอนปห้าที่ใครมันแดก
ที่มันมีไอ้ชงอะไอ้คนนั้นที่
เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่กระประมวลผมว่ามันคืออะไรวะกูไปเจอหน้าหมาเลย
ทำงานอะไรเนี่ยเหี้ยโดนไม้วะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของชิ้นต่อไปเป็นของเหนือเป็นของเป็นของพี่เหนือของพี่เหนือให้เขาไปเตรียมน้ำก่อน
ลืมตาเลย ลืมตาเลยลืมตาเลย นี่เบาๆเบาๆครึ่งกองน้ำไอ้เหี้ย
ไม่พุ่งแถมแดกน้ำด้วย
เฮ้ยมึงได้แดกน้ำฟรี
อะไร
เครื่องของน้ำไหม
กองน้ำไหม
อันนี้คือเอามา tie-in ไปเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ tie-in ไอ้สัตว์ก็มึงบอกของแปลกอ่ะคนเหี้ยเลยพวกเครื่องกรองน้ำหลังรถอ่ะ
น้ำอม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 น้ำหลับตาหลับตาหลับตา ลืมตาลืมตา เอ้ยเข้าใจได้นี่เข้าใจได้
ไปบอกนะไอ้สัตว์ซองวันนั้น
วันนั้นไงวันนั้นไง วันนั้นไงเฮีย มึงรู้ไหมมันผ่านเฮียอะไรมาบ้างอ่ะไอ้สัส
ตอนนี้แพ้ทาง
แล้วหัวเราะ
มึงดูดิมึงดูซองมันนะปกติมันก็ต้องเต่งๆซองฟอยๆหน่อย
ไม่
เหี้ยไม่มีลมเลย
น้ำ
พอบอกพอบอกวันนั้นกูไม่
วันนั้น
เลย
วันนั้นเลยไม่เอาลงรถเลยได้ไงวะ
เออ
เฮียมันก็ติดอยู่ในนั้นแหละไอ้สัส
ไม่เอาลงรถไม่เท่าไหร่
อะไรนะ
ไม่ มึงไม่ทำอะไรกับมันเลยวะ
ไม่แดก
แล้วมึงมาทำไม
ไม่นี่มาม่าคำคมพวกไม่นับหรอกแพ้ ผมนับเลย หลับตาหลับตาเลยหลับตาเลยอ่ะลืมตาเลย
อืม อืม
อืม
อืมอืม
อืม
ไม่รู้นะว่าล้างเรียงอ่ะ
อืม
อืม
อย่างรอด ถ้าเปิดมาแล้วมีข้าวเลยเนี่ย โว้เปียกอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวไม่โดนจี้เดี๋ยวไม่โดนจุดอ่ายังยังยังซับซ้อนอยู่
ยัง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  แม่อันนี้อันนี้เปิดไม่นี่มีประวัติไงอันนี้มันตอนเอาไปตอน
ที่
ป สี่ ป ห้า ป หก
ที่ไปดูเด็ก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเรื่อง
อ๋อ
อันอันนี้คือตอนไปเรียนไอ้ประถมไง
อันนี้โตแล้ว
อ๋อประถม
ไปเรียนประถมเอาไปกินข้าวด้วยไง
ตอนนั้นยังเด็กอยู่
เออไม่มีเก็บตังค์ซื้อกินข้าวก็เลยเอานี้ไป
ไปขอเขา
เออคนอะไรอ่ะ เอาเมื่อประกาศก่อน
ไปพูดไปวน
นี่เราเสียสูญเสียพลทหาร
เสียพลทหารนะคน
ก็
ก็เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนผมติดภารกิจเร่งด่วนจากผู้บังคับบัญชาการ
อืม
ติดรหัสแดงออกมาหนึ่งตัวนะเมื่อกี้
ก็
เจ้าเหนือนะครับ
ไฟแดงไฟเหลืองนะ
เอาเครื่องกรองน้ำมาแล้วก็ไปเลย
โดนโดนใบแดงเลยนะ
ไปเลยไฟแดง
ฮะทบหนึ่งฮะเมื่อกี้ แล้วตอนนี้เหลือเหลืออยู่ห้าหน่อ
ไปแล้ว อืม
เดี๋ยวไปกันต่อ
ไปอ่ะ
ก็ตาตาใครวะ
ตาตามึง
เอาไง
เอาตากูรอบสองนะครับนี่นี่เป็นรอบสองละเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มที่ผมเหมือนเดิมอ่ะ อมน้ำเชี่ย กูไม่อยากออกมาเท่าไหร่แต่กูเจอหลังรถไอ้ตาเว้ยอันเนี้ย ลืมตาได้เพื่อน โอ้ยเย้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามก่อน มึงไม่มีแฟนเนี่ย
ไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไซส์กูนะดูไซส์ก่อนดูหลักฐานก่อนนะไม่ใช่นะ
สี่เก้าก็
ห้าสิบสองนะไม่ใช่นะ
มึง
ห้าสิบสอง
มึงดูไส้ด้วย
ห้าสิบสองนะ
มึงดูไส้
อะไร ไส้ไหน
เดี๋ยวโอ้โหทำไมมันเยอะจังอ่ะ
เออไม่เคยใช้เลยนะ
ก็ของใครอ่ะ
ไม่ใช่ไซส์กูห้าสองกูไม่ได้ใส่
มึงใส่อะไร
ใส่ห้าหกนะระดับนี้นี่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตาไปตาผมอ่ะมึงงมน้ำยัง
เดี๋ยว
เฮ้ยมันก็อยู่นี่ก่อนแล้ววนเดี๋ยวเราค่อยสลับ
อม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนอมน้ำเดี๋ยวผมหยิบของมาอ่ะงม ผมไปมึงยังไม่เปียกเลยไอ้เหี้ยเนี่ยกูเยอะละ อ่ะหลับตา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 ไม่ต้องพูดเยอะ มันถังเปล่าถังเปล่า ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้โห
อย่ากั้นแม่งก็พ่นออกมา
คิว คิวเอา
มึงหันไปทางนู้นดิ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งมิตซูไง
ไม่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 ใช่อันนี้นะกูจะว่าไอ้แก้วนี่นี่หว่าที่นั้นไอ้เจี๊ยบมันบอกใช่
อย่าเพิ่งลืมนะครับเดี๋ยวนับสามสองหนึ่งนะครับเพื่อน
If you smell what The Rock is cooking.
ๆสาม สองหนึ่ง
えええええええ。
え。
บอสดูก่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ยบ้าพ่อเลยไอ้เหี้ยอะไรสัก
ไอ้สัตว์
แม่งเช็ดกูไอ้เหี้ยคนแม่งตั้งเยอะไอ้สัตว์
โอ้ยทำไมมันเหนียวเลยวะ
ไอ้สัตว์กูกำลังประมวลผลอยู่
กูว่ากูเห็นกูได้ยินมันบ่นนั่นแหละหนักหนักแม่งระวัง
หนักจริง
เฮ้ยเหม็นจริงว่ะรอบเนี้ย
หนักจริง
เนี่ย
ไม่เหม็น
ทางไหนเนี่ยทางไหน
ข้างหลัง
เออเนี่ยหนักจริง
เนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้มึงเลยเนี่ย
ไม่กูกูกำลังจะหันไปถามมันไหมว่ามันเอามาทำไมลืมไปอมน้ำอยู่
หมดแล้ว ไอ้ขี้ฝั่งนู้นก็ได้ ยี่สี่รอบแล้วมึงเนี่ยฝั่งกู
ไอ้เหี้ยเย็นฉ่ำมาเย็นเย็นฉ่ำมาไอ้บุ้มเย็นฉ่ำอ่ะ
เดี๋ยวกูแก้น้ำ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวไอ้ไอ้คนที่หยิบของมาอยู่ตรงกลาง อืม
อืม อืมอืมอืม
อืม
อืม
อ่ะลืมตา ลืมตาลืมตาเอาให้ครบ
อืม
ติดหวังว่ะ
จริง
มึงเอามาไหมเนี่ย
อันนี้คืออยู่หลังรถก็นั่นไงไม่ได้เก็บทั้งตะเกียบ
ฟิวฟิวหลังรถด้วยมึงเดินไปหยิบมาปะเนี่ยก็กูไม่รู้
กูมีกูมีของใหญ่อยู่แต่ว่ามัน
อ๋อ
โอเคชิ้นท้ายชิ้นหนักชิ้น
ว่าก่อน
มันก็เป็นชิ้นท้าย
หนัก
ได้
เซิร์ฟ
เจ้าของเซิร์ฟเป็นเจ้าของเซิร์ฟ
ท้าย
เอาไปโตขึ้นนะ
ต้องเฟิร์นหน่อย
อ่ะมา
ผิดหวังอะไรเงี้ย
เอามา
กูลงอยู่นี่
ตากูตากู
ตามมา
ตายตาตายตา
ตากูตากูตากู
ไปตายเลย
เออกูให้ยี่เตกอยู่นี่มั่งเนี่ย
ไปมึงยืนนี่บ้างเหรอ
มายืนนี่มายืนนี่
เออ
เจนี่จะเล็งกูนี่
อ่ะยังไม่เปียกเลยไอ้เหี้ยเนี่ยตัวพ่นเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เอามาดิ กระเป๋ามากระเป๋ามา ที่บูมดิ
โอ้โห เดี๋ยวไอ้เหี้ยตั้งท่ารอแล้วไอ้เหี้ย
แม่งไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
กูเนี่ยกูเนี่ย
เรียกก่อน
เออกูสคอต
อ่าเอาละ
อืมอืมอืม
อ่ะสามสองหนึ่ง
บ้านนี้ของนี่เหรอวะ
เอ๊ะ มี
เฮ้ย
มีทุกสีทุกขนาดทุกไซส์
เออ
มีหมดจะเอาสีไหนไซส์ไหน เอ๊ะ
อ่า
ครบเซ็ตคอแลบ
นี่มีน้ำบอสเลยเนี่ยกูกลัวเอา
ไม่ตอนอันนี้เกรงใจตอนแรกว่าจะเอาใส่น้ำแล้วเปิดฝาทีให้มึงดูด้วยแต่กลัวเกรงใจอ่ะ ตอนแรกกะจะอยู่นี่เลยอย่างเงี้ย ไอ้นี่น้ำมันคันๆเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ น้ำมีกลิ่นไหนอ่ะ
ที่กินอะไรมันไปไหน
มันคัน
มึงอมอย่าพูดมากอ่าอมนะ อ่าลืมตาเพื่อน
ๆโอ้
อื
อ่า
ม
อืม
อืม
จริงๆอ่ะมันหมดแล้ว
ผิดหวังว่ะเฮ้ย
อืม
แต่มึงมึงทาตอนนี้เหนียวเลยนะไอ้สัส
เอ๊ะ
จริงมันยังไม่ไป อ๋อนี่คือมึงไม่ขำใช่ไหมมึงป้องกันตัวไง
เออ มาครับจัด
โอ้
แม่งไอ้สัตว์
ย เนี่ยแล้วเดี๋ยวกูแดกน้ำ
ไอ้เหี้ยแล้วน้ำไม่เข้าแป้งแป้งไม่เข้าน้ำหมดเลย
อยู่ไหม
อ่ะ
โดยเพื่อนๆนี้นะครับ
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะเละเทะมากกว่านี้
สบู่ จีบี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว insert ล้างนายด้วยเดี๋ยว insert ล้างนายด้วย
กระจ่างใสไร้สิว
ฝากไว้นะครับ กำลังจะสร้าง
ลบฝ้าเฮ้ยกูจะกินได้อยู่เนี่ยเฮ้ย
เออใช่ รอดื่มเลย
ว่า
หลับตาหลับตา
ว่าอันนี้อันตราย
อันนี้เก็บก่อนอันนี้เก็บ
ว่าอันนี้อันตราย
อันนี้เก็บก่อน เดี๋ยวมันจะหนาว
เฮ้ยทำไมน้ำเรานี้มิ่งหอมวะ
อืม
โอ้แบบว่า อ่ะนะ
อืมอืม
สาม
อืม
สองหนึ่งลืมตา หมดแอร์เอามาผิด
ไอ้กูมาทำไม
ถามด้วย
ไม่ใช่
ทำไมกูถามด้วย
ไม่ใช่
ไม่มันไม่ใช่ไม่มีถามด้วย
ว่าไอ้เหี้ยแหละ
กูอ่ะ เห็นภาพยายมึงนอน ยายถามอยู่แลอยู่ไหน
ไม่ใช่อันนี้ยอมรับความจริงว่าผิดตอนแรกเอาตอนแรกกูเอาลำโพงเก่ามาแล้วกูจะเอารีโมทมาด้วยเป็นรีโมทเปิดลำโพงไงเออแต่ว่ากูหยิบรีโมทเอ็ม
ลงไม่น่าแล้ว
แล้วมันมีฐานด้วย
ยายทั้งร้อนเลย
แล้วตอนนี้ยายก็จะร้อน
เออ
จัดการลูกทำไมยายร้อนจัง
กูอะคิดถึงยายมึง
เอาเป็นห่วงยายกูยายกูจะร้อนเออรีโมทแอร์ยาย
ยายมึงร้อนเออกูยายมึงร้อนเออ เออใช่ไอ้
กูอ่ะกูไม่ร้อนเลยเนี่ย
ไอ้นี่รู้ดี
เอ้ยแล้วแล้วใครไอ้บูมอ่ะ
ไอ้นี่รู้ดี
ไอ้บูมไอ้บูมไอ้บูม
หมดแล้วเหลือชิ้นสุดท้ายเหลือชิ้นหนึ่ง
ไอ้ชิ้นนี้ไว้รอบสุดท้ายอ่ะรอบสุดท้ายหน่อย
ไอ้ยี่กูหลุดเลยดอก
แล้วไอ้เหี้ย
กูหลุดไอ้ชิ้นเจ็บพี่กูฉัน
กูแบบตารีโมทแอร์อยู่ไหน
ไอ้เหี้ย ตาตา
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกผิดหวังไอ้สัตว์สักพักไอ้เคียไอ้พ่น บอก ยายรีโมทแอร์ยายอยู่ไหน กูหลุดเลยดอกเนี่ยกูไปด้วยเลยไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำ สาม เฮ้ยนี่กวนตีแล้วไอ้เหี้ย สองหนึ่ง
อืม
กูหลงก่อนเลย เมื่อกี้บอกเจ็บคอไหม
อืมอืมอืม
อย่า เมื่อกี้บอกเจ็บคอปะ
ได้อยู่
เอ้ยกลืนได้แล้วกลืนได้แล้วเออมันไม่มันไม่หาก็กลืนได้แล้ว
อันนี้ปากใคร
ปากกู
โอ้โห
โอ้ย
แล้วมึงไปฉีดเล่นไปเรื่อยไง
เฮ้ยแอลกอฮอล์ดิ แอลกอฮอล์ด่วนเลย
เชี่ยบูมไอ้สัตว์
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้นกูต้นไอ้เหี้ยเหี้ยเติม อ่าหลับตานะ อ่าหลับตาหลับตาอมน้ำอมน้ำอมน้ำ
อืม
โอ้โห
ไอ้เชี่ยแม่งใหญ่เหรอแป๊บนึง
ไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าเพิ่งขำดิเฮ้ยผมน้ำก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งลืมตา บูมดื่มน้ำไปกับเพื่อน
ผมน้ำเพื่อนผมน้ำเพื่อน
ไอ้เหี้ยน้ำอยู่ไหนวะ กูหลับตาทำไมเนี่ย
เฮ้ยมึงหลับตาอยู่บ้าง อ่า อันมึงของแม่งต้องต่อต้องต่อล่างแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บแป๊บแป๊บขอโทษแป๊บเพื่อนมาแล้วมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ได้วางของ
อืม
แป๊บนึง อ่ะลืมตา
กูรู้แล้วโคกที่หายไปไหน
เหี้ย กูว่ากูไปเอาแก้วกูไม่เห็น
เออ
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งมาเป็นเส้นเลย
ไอ้นี่มันกินข้าวสภาพเนี้ย
หลุดตั้งแต่ดอกที่กูแบบแล้วมันติดคอ
กูหลุดไอ้เหี้ยบูม
ประกอบร่างก่อนไอ้เหี้ยแบบเอ้ยไอ้เหี้ยฝาตั้งกล้อง
ไม่ ตอนแรกกูนึกว่ากันดำในห้องมัน
เออประกอบก่อน
เออกูนึกว่ากันดั้ม
ร่างก่อน
กูนึกว่าไอ้ตัวที่กูชอบเล่น
กันดั้มบอกว่าไอ้เหี้ย
เพราะมันมามันดังปุ๊กไงไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยทำไมกันดั้มมันหนักๆวะไอ้เหี้ย
และและไอ้
แน่เลย
เสียงหนักแน่นเลย
ไอ้นี่เขาแบบวางแรงทุกอันนะ
นี่ไงถามไงแม่บ้านถามบอสโคกพี่ไปไหน
โอมีไหน
เอามาเล่นนะครับ
ชิ้นสามมึงให้เวลากูแป๊บหนึ่งหลับตานะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเด้อ
อืมอืม
เอากูนับสามสองหนึ่งนะเพื่อน เอานะสามสอง หนึ่ง ไอ้สัตว์
เย้หนูไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยตกไอ้เหี้ย
โอ้ โหสกปรก
หน้าตาก็สะอาดนะเล่นที่กระดักหนูเหี้ย
เอ้ โอ้โห ใช้ไม่ได้เลย
ไอ้ยี่นี่บอกไม่ได้เตรียมมานะไอ้สัส
เออกูไม่ได้เตรียมมากูไม่เอาไปหลังบ้านพอ กูสำรวจละ
โอ้โหมึงเอาไปเก็บเองเลยนะไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวพ่อมันถามแล้วไอ้บอสแกดูที่จะดูพ่อไปไหน
ไอ้เหี้ย กูไม่กูเห็นปุ๊บกูเห็นปุ๊บดอกแรกกูลั่นเลยไม่รู้เลย
ก็ดูแม่งดิไอ้เหี้ยแม่งใครจะมาเช็ดมึงมาเช็ดเลยไอ้สัตว์
โอ้
โดนโดนทีหนูหนูเป็นอันนี้เลย
โอ้โห
เฮ้ยมึงเช็คหน่อยมีซากหนูอยู่นะไหมเนี่ย
นะเฮีย
มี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 
หน้า หน้าตาก็ดีเนี่ยเล่นทรงมก อืม อืม
เอาละ
อืม
เอาละ
อืม
เอาละ
อืม อืม
อ่ะลืมตา
อืม
โอ้ ไอ้นี่คนไม่รู้ไงคนไม่รู้ ตันอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ไอ้กูหลุดเลย
อะไรวะ
เฮ้ยมึงจะเล่นไหมครับอ่ะนี่วิลเลจเจอร์ไง
อ๋อวิลเลเจอร์มา
หน้ามันเหมือน
โอ้ยเหี้ย
พีซีไง
เออ
มันก็ลงทุนเดินมา
ผู้สาห์ลงทุนเดินมาเหี้ยอ้อเลยด้วย
อ่าก็นี่เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเอาตัวเต้นๆเลย
กูป่วยเพราะไอ้เหี้ยบูมน้ำมาเทกูเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่แต่แต่ก็ไม่น่าเท่าไอ้ห่อหรอกไอ้ห่อนี่ยอม ไอ้ห่อนี่คือไอ้เหี้ยยอมเลย อุ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งดิ อย่าเพิ่ง เอายัง เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ เอายังสามสอง หนึ่งลืมตา
อืม
เหี้ย
ตอนแรกอ่ะ
ช่วยสัตว์สะดุ้งเลยอ่ะ
กูนึกว่ามึงเอาน้ำมา กูเกือบส่งน้ำเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโว้ครบเลยเนี่ยไอ้สัตว์ กูลั่นกูลั่นเต็มตัวอุ้ยแล้วกูพ่นเลย อันนี้มีสปอนเซอร์นะฮะไม่ไม่ใช่สปอนเซอร์หรอกก็เป็นแบรนด์ของเพื่อนอยากสนับสนุนเพื่อนนะครับก็เดี๋ยวให้เจ้าตัวเขาขายของตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์
อยู่กับสบู่นะครับจินบิ Honey Soap นะครับเป็นสบู่ไว้ล้างหน้านะครับทำให้หน้ากระจ่างใส ปรับเซลล์ผิวหน้านะครับไร้สิวนะครับ
อืมอืม
นี่นะครับ ลิงก์ติดต่อก็เดี๋ยวให้เพื่อนทิ้งไว้ให้ในใต้ description นะครับ
แปลว่า เออ
อะไรสักอย่างข้างในนะ
อะไรสักอย่างเลยเหรอ
เอออะไรสักอย่าง
คำอธิบายคำอธิบายอธิบาย
เออครับอธิบายเพิ่มเติม
อ่า
อ่าอยู่ข้างล่างมีมี
บีไอจีไหม
ไอ จี แล้วก็ตะกร้าอยู่ใน TikTok นะครับแล้วก็มีไลน์ไลน์
อ่า
Official ด้วยนะครับสามารถไปกดได้
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรมั่ง
มีโปรโมชั่นนะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ถ้าติดต่อจากช่องนี้นะครับ บอกว่ามาจากช่องฮะ
ฟรี
ไม่ฟรีครับผมลดให้ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
สามสิบ
คือมึงบอกมึงมึงกด
จากสามสิบอีกสิบเป็นสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เออเข้าใจไหม
โอเคโอเค
เออจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปกติลดอยู่แล้วลดไป
กูนึกว่าลดราคาจากราคาจริง
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เออ
เฮีย
กูนึกว่าได้น้อยกว่าที่อื่น
นี่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ไอ้เหี้ยชาร์จเพิ่ม ครับก็ สำหรับวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ รายการใหม่ของเรานะครับก็ฮะอะไรวะเอ้ยใช่ไหม
ฮะอะไรฮะนี่อะไรวะไอ้สักอย่างกูจำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
เออ
ฮะรายการใหม่ของเราฮะนี่อะไรวะนะครับก็อาจจะเป็น อี พี เดียวนะครับไม่รู้สึกจะป่วยครับก็
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เทน้ำใส่กูเลยแหละไอ้เหี้ย
วันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับเพราะว่าจะป่วยแล้วครับ
ครับสวัสดีครั
ลาแล้วครับ
บ